ดูโจทย์นะครับ โจทย์นะครับบอกว่าโลหะมีค่าพลังงานยึดเหนี่ยวเท่ากับ สองจุดศูนย์ อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ถ้าแสงมีความยาวคลื่น หนึ่งร้อย นาโนเมตรมากระทบ พลังงานจลน์สูงสุดมีค่ากี่อิเล็กตรอนโวลต์คำว่ากี่อิเล็กตรอนโวลต์เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องตอบในหน่วยของอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ จากโจทย์โจทย์กำหนดว่าพลังงานยึดเหนี่ยว ค่าพลังงานยึดเหนี่ยวก็คือค่าฟังก์ชันงานก็คือค่า W W นั่นเองนะครับ มีค่าเท่ากับ สองจุดศูนย์ คูณ สิบกำลังลบ สิบเก้า นะครับหน่วยเป็นโวลต์นะครับไออิเล็กตรอนโวลต์นะครับ โทษทีนะครับต่อไปนะครับ ค่าแลมดาหรือค่าความยาวคลื่นมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นาโนเมตรนะครับ ถามว่าพลังงานจลน์สูงสุดมีค่ากี่อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ดังนั้นจากสมการโฟโตอิเล็กทริกนะครับ อี เค max เท่ากับ E ลบ W อี เค max ก็คือค่าพลังงานจลน์สูงสุดตัวที่เราต้องการหานะครับอ่าตัวนี้เราก็มาแยกสมการต่อนะครับ โจทย์ไม่ได้กำหนดค่า E มา แต่กำหนดค่า W มานะครับ ดังนั้นแต่กำหนดค่า W มา แต่โจทย์กำหนดค่าแลมดามา ดังนั้นเราก็มาแยกค่า E ออกมานะครับ E เท่ากับ เอช เอฟ F มีค่าเท่ากับ C ส่วนด้วยแลมดานะครับ จากที่ครูเคยอธิบายมาแล้วนะครับว่า เอส ซี นี่คือค่าคงตัวนะครับ มาคูณกันมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หารด้วยแลมดาซึ่งผลของการคูณตรงนี้ออกมาหน่วยออกมาจะต้องเป็นอิเล็กตรอนโวลต์เท่านั้น ส่วนค่าแลมดาตรงนี้ต้องมีค่าเป็นนาโนเมตรเท่านั้นนะครับ ความยาวคลื่นตัวนี้ต้องมีหน่วยเป็นนาโนเมตรเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราก็มาแทนค่าลงไปนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย นาโนเมตร ก็หน่วยเป็นนาโนเมตรแล้วนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็มาลบกับเท่าไหร่ครับ W มีค่าเท่ากับ สองจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังลบ สิบเก้า อ่ามาดูนะครับ มาดูกำลังลบ สิบเก้า ตรงนี้ก็คือหน่วยของมันก็คือเป็นหน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์อยู่แล้วนะครับ สิบกำลังลบ สิบเก้า คือประจุของอิเล็กตรอน ดังนั้นอิเล็กตรอน สิบกำลังลบ สิบเก้า ตรงนี้มีหน่วยเป็นนาเอยอิเล็กตรอนโวลต์อัตโนมัติเลยนะครับ ดังนั้นเราก็หารเรียบร้อยแล้วได้เท่ากับ สิบสองจุดสี่ ลบกับ สองจุดศูนย์ นะครับ ลบกับ สองจุดศูนย์ มีค่าเท่ากับ สิบจุดสองสี่ หน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ โอเคไหมครับ มีใครสงสัยนะครับ ให้ไลน์ไปถามครูในไลน์ส่วนตัวนะครับ หรือแบบฝึกหัดครูจะส่งเข้าไปในไลน์นะครับ ขอบคุณครับ